สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเชิญดูหนูดีแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราต้องมีภารกิจแหกคุกออกมาให้ได้ ด้วยตำรวจพุงอ้วน <laughs> เย้เข้าเลย เชิญดูหนูดี เข้ามา อะไรเนี่ย โอ๊ยเราซูมกล้องไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
ทำไมทำไมอะ
ทำไมเรามาอยู่ในคุกได้ไงอะยังบู
เฮ้ย
อุ้ย
หนูดีทำไมหนูดีกับป๊าป๊าไม่อยู่ในคุกได้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อวานน่ะ
เมื่อวานทำไมอะ
หนูอะแม่อะไปซื้อของใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นแม่ซื้อของใช่ไหมอะหนูยืนรอนานมากเลยนะ
หืม แล้วแล้วยังไงอะ
แล้วต่อไปหนูก็หิวหิวหิวไอติม แล้วก็มาเอาไอติมแล้วป้าลืมจ่ายเงิน
แล้ว
แล้วป้าเนี่ย แล้วป้าเนี่ยก็ซื้อกาแฟด้วยลืมจ่ายเงินก็เลยติดคุกกันน่ะ
เนี่ย <laughs> นี่นี่หนูดีกับป๊าติดคุกเพราะไม่จ่ายเงินในเซเว่นน่ะเหรอ
ได้
เอาแล้วงั้นเราจะทำยังไงกันดีอะ
โอ๊ยมีท่อตรงนู้น
ฉันว่าฉันว่าเราไม่ได้ผิดอะไรเลยนะเราหาที่หนีดีกว่า
นี่ขึ้นมาบนบันไดตรงนี
โอ้เค
เราเราเห็นลูกศรหรือเปล่าอะ
ไม่เห็น
นั่นนั่นนั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใครกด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 เจ๊เปิดแล้ว
เรา
เฮ้ยกดกดกดอุ้ยเปิดได้ด้วยเข้าไปเร็ว
เฮ้ย เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
เขาพูดว่าอะไรกันเนี่ย
Keep punching
กดกดตรงนี้เปล่าเฮ้ย
กดกดกด ออกแล้ว อะไรกันเนี่ยคะ
เฮ้ยอะไรอะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว อะไรเนี่ยโหเหวลึก
ไปเร็วแล้วข้างหน้าคนนั้นใครอะเพื่อนเธอเหรอ
อ้าฉันตกตายเอือ <laughs> ฉันเกิดมาแล้ว
เขาไม่ยอมกระโดดอะ
อ้ายตก
ติดเขาอะตกลงไปแล้ว
อือฮึ
อะไรอะ
ฉันรอ
มาเร็วเธอพา
กระโดดไปตามเขาเนี่ยมัน
ตอนนี้เรากำลังกระโดดอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้เราขึ้น
เย่นี่อะไรปุ่มอะไรอะ
สับสวิตช์เร็วเร็วเร็วเขามีเวลาจับเวลาเร็วเร็ว
เฮ้ยเหรอเฮ้ย
อ้ายตายเอือ <laughs>
อ้ายตายโอ้ยโดนแทงอุ้ยยากจังเลย
ยาก
เอาใหม่เร็ว
ตอนนี้เรากำลังกระโดดนะเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมในในคุก ในคุกมีอะไรอ้ายตายแหละ
<laughs> แหละ
ทำไมในคุกมีอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
มา อือฮึ อือฮึ
โห
ทำไมทำไมทำไม
อือฮึ ฉันผ่านแล้ว
ฉันก็โดดติดเชอพาด้วยแหละเมื่อกี้
อืมขอโทษนะ เร็วเร็วเร็วเวลาอีกไม่
เร็วเร็ว
ว้
นานเย้
เร็วยังบู
าย
เข้ามาบนท่าเร็ว
ไปเร็ว
วิ่โอ้ยตกเลย ทำไมเรามา
อุ้ยเรากำลังจะออกโอ้ยอุ้ยใครอะคนนั้นใครคนนั้นตำรวจนี่
เฮ้ย
ใช่ตำรวจพุงใหญ่ไอ้เขาตดด้วย
เราจะทำไงกันดีเรา เราจะทำยังไงกันดีล่ะเราจะทำยังไงกันดี
เราต้องรีบไปสับสวิตช์
ทำไงอ่ะ
อ้า
อุ้ยอุ้ย
ยอะไรสับ
เฮ้ยเขามา
อุ้ยเขาตก
อ้า
แล้วเขามาแล้ว
เขามาแล้วสับสวิตช์เร็วเราสับสวิตช์แล้ว
หนีหนีหนี
หนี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 
นั่งไงนั่งไงต้องหนีเอ้ย
อ้าย อ้า
หนูดีโดนจับแล้ว
หนีหนีหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
โอ้ยเชอพาโดนจับแล้วอ่ะ
เขาไล่จับมาแล้วอะฉันกระโดดขึ้นนี่แล้วอึ๊บเย่ เย่เขาตาม
เชอพาหนีไปหนีวิ่งขึ้นไปบันไดเลย
เขาตามเรามาไม่ได้แล้ว
เร็ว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 แหม
เร็ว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 ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
นั่นยังไงยังบูกระโดดอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เย่ไปเร็ว
เฮ้ย
ตำรวจอ้วนเดินเร็วจังอ้วนยังเดินเร็วอีก
เขาเขาตดด้วยนะ
เขาตดด้วย
ทำไม
เสียงใสสงสัยกินเยอะ
เอ้ยประตูล็อกเราต้องไปสับสวิตช์ก่อนถึง
ทำไมเขาตด
อ้าว
ประตูจะเปิด
เราสับสวิตช์แล้วอ่ะ
อ้าวอ้าว
ไหนอ่ะ
ทำไมเธอเข้าไปได้อ่ะ
ก็เราสับสวิตช์แล้วอ่ะ
อ้ายตำรวจมา
เอ๊ะเอ๊ะ
ตำรวจมาฉัน
เธอไปสับสวิตช์ก่อนสิ
เชอพา เธอต้องไปสับสวิตช์ก่อนหรือเปล่า
เออจริงด้วย
อยู่ข้างล่างแหละระวัง
อ้ายคุณตำรวจตามฉันมายังมือช่วยด้วย
เร็ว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 
สับ
สับยัง
ยังยัง
อ้าวโดนจับอีกแล้ว
ยังมือช่วยด้วย
ฉันจะช่วยเธอยังไงล่ะ
เธอกระโดดลงมามาช่วยฉันสิ
เธอเธอเธอก็ไปเธอก็ไปล่อตำรวจให้ฉันหน่อยสิ
ฉันจะไปล่อตำรวจให้เธอได้ยังไงล่ะ
เธอสับสวิตช์แล้ว
สับเลย
กดสีเขียวหรือเปล่า
กดยัง
กด
สับ
สับยังอะ
จะสับยังอ่ะเธอ
ฉันไม่รู้ฉันจะรู้ได้ยังไงฉันไม่ได้เล่นนี่ ไหนลองวิ่งไปก่อนอุ้ยเขามาแล้วโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยตำรวจอ้วนเนี่ย เฮ้ยเร็ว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 สไลด์ไปสไลด์ไป
คุณตำรวจมาไม่ได้แล้ว
ยังไงอะ
เออประตูยังล็อกอยู่เลยอ่ะ
เธอยังไม่ได้กดละสิ
เธอต้องไปกดสวิตช์ก่อนเธอต้องกดสวิตช์สีเขียวหรือสีแดง
ยังงูช่วยกด ยังบูกดให้ฉันหน่อย
ฉันกดไม่ได้กดมันเป็นของฉันไงเธอต้องกดจากของเธอ
ไม่ได้สิของใครของมันใช่ต้อง
กดสวิตช์แล้ว
ไม่
เพื่อนสับสวิตช์เราต้องกระโดดไปสับสวิตช์
ใช่เธอต้องอ้า
อ้า ทำไมมันยาก ยังบูเธอต้องกระโดดลงมาก่อนน่ะ
เหรอ
ใช่เธอต้องกระโดดมาช่วยกันพ้องเธอต้องเป็นคนสับสวิตช์สับเร็ว
ไม่ใช่
เธอต้องเป็นคนสับสิ
ของใครของมันของใครของมัน
ไม่แต่เขาตามฉันเขาไม่ได้ตามเธออ่ะ
เขาตามฉันอยู่เนี่ย
นี่ไงเขาขึ้นมาหาฉันแล้วเนี่ย
เขาขึ้นมาหาฉันเลยเพราะว่าจอของเราสองคนไม่เหมือนกัน
ใช่
เธอต้องสับก่อนเร็ว
รีบๆไปสับสวิตช์เลยกดเลยกด
กด
สีเขียวหรือเปล่า
เนี่ยเขาดูก่อนเอ้ย
สีเขียวตรงนู้นไง
เธอเธอไปกดสีแดงไง
มีอันเดียวอ่ะใช่เธอจะไปกดให้ต้องกดให้มันเป็นสีแดงสิ
อ๋อเธอต้องกดสีเขียวจนให้มันกลายเป็นสีแดง
อ๋อ
เธอกดผิดไง
อืมฉันต้อง
นั่นไงนั่นไงวิ่งไปก่อนวิ่งไปกดวิ่งไปกด กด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 สีเขียวอ้าวโดนจับอีกแล้ว
เอ้ ย ยังบูฉันกดมันไม่ยอมมาสีแดงอ่ะแล้วฉันโดนตำรวจฆ่า
เขาไม่ได้ฆ่าเขาจับเธอไปขังคุก
เฮ้ยยังบูต้องลงมาช่วยฉัน มานะ
ช่วยเธอไม่ได้หรอก
ต้องมาอยู่ด้วยกันเฮ้
กดกดนี่ไงได้แล้วอุ้ย
ยโอ้ อุตส่าห์ได้อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่
เฮ้ยอุตส่าห์ได้แล้วเขาจับฉันเลยอ่ะไหนดูสิปุ่มยังแดงปุ่มยังแดงอยู่ ไปเร็ว เร็ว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  ผ่านผ่านผ่าน
เธอกดเธอกดปุ่มแล้วเหรอเธอ
มาเร็ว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 
ฉันฉันกดเป็นสีแดงแล้ว
กดปุ่มแล้วเหรอ เอาหนีหนีหนีไปหนีไป
เออเกือบไม่รอดเชียว ยังสีแดงอยู่
ไหนไหนไหน
ยังสีแดงอยู่
เฮ้ย
ฉันมาแล้ว
มายังมายังได้ยัง
เย
เฮ้
้
ย
ไปต่อเลย
โอ้ย กว่าจะผ่านได้มันยาก
เออ
ยากเย็นเหลือ
เย็นนะเนี่ย
นี่มันห้องน้ำนี่
เกิน เหรอ
แล้วยังไงอะ
ฉันลองเปิดประตูห้องนี้สิ
แล้วยังไงอะ
อืม
เหม็น
สะอาด
อุ๊ยตรงนี้มีรูใครขุดอะไรไว้อะ
ไหน เฮ้ยจริงด้วยเนี่ยโอ้โหห้องนี้เหม็นลงไปดีกว่าฉันดับกลิ่นเหม็น
เออ
ลาวานี่เออ
เฮ้ย เธอกระโดดลงลาวาทำไมอะ
อุ๊ยลาวานี่ เธอใจเย็นๆสิอ้าวเถอะ
กระโดดกระโดดกระโดดอ๋อต้องกระโดดหลบลาวาสิ โอ้ยมีคนออกมากับเราเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่มีคนตามหนีมากับเรา
แล้วเขาโดนข้อหาอะไรอ่ะ
ฉันเจอสะพานด้วยอ่ะ
โอ้สะพานน่ากลัวจัง
ฉันไปก่อนนะเออ
อ้าวตกลาวา
ยังบูสะพานมันแตกด้วยนะอันหนึ่งอ่ะ
แต่มันกระโดดอุ๊ยเออจริงด้วยต้องรีบกระโดดนะ
เฮ้ยเรื่องรีบกระโดดนะ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเก่งโอ้โหดีนะคือต้องกดกระโดดเลยถึงตรงนั้นน่ะ ฮึบฮึบ
อึ๊บอึ๊บ
ฮึบ ฮึบฮึบ
เอาเลยเอาเลยเย
ฮึบเย้้
อุ้ย แต่มันมันมองมันมองไม่เห็นตัวเรานะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ใช่มันมองเห็นแต่
โอ้ยข้างล่างมีหนามด้วย
แล้วยังไงต่ออ่ะกระโดดน้ำ
ฉันกระโดดไม่ได้ มันยากจังเลย
ไม่ยากเลย
กระโดด ฮึบ
เออ
เอือโดนแทงแล้ว ยังบูรอด้วยยังบู
นี่มันคุกจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมในในคุกถึงมีอย่างนี้ด้วย
ไม่รู้
ฉันว่าฉันว่าทำไม
ฉันว่าตำรวจขุดแหละ ฉันว่าตำรวจขุดทำเองอะ
เธออย่าเดินไปใกล้ๆมากสิ
เธอเธอเดิน
ประมาณนี้เหรอ
ช้าๆดิ เออแล้วกระโดดดูเอาใหม่ใจเย็นเออทีละนิดเอออย่างนั้นแหละ เออใช่ใช่ต้องอย่างนี้ละเออเห็นไหม
เออ
ระวังนะระวังนะจะมีอุ้ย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 
เราต้องแบบไม่ใจร้อน
มีลูกหินไฟลงมาด้วย หลบไปทางซ้ายก่อนหลบไปทางซ้ายก่อน
ระวังระวัง
รอหินไปก่อนเดินชิดใกล้ๆ
โอ้ ย
มือ
ถอยมา อุ้ย น่ากลัว
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยลูกไฟ้ระวังนะ
โอ เย้
เย้
ฉันปีนขึ้นไป
ไปต่อเลย
ขึ้นได้เปล่า
เธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ข้างหลังเธอเลย
เฮ้ยเห็นผู้คุมอีกแล้วอะ
อุ้ยตำรวจอีกแล้ว อุ้ยทำไมเขามาแอบก่อนทำไมเขามาตรงนี้
แอบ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 ยังไงอะ
เดี๋ยวเราทำไงกันดีอะ
นี่อืมยังบูทำไงอะยังบู
เขาไม่รู้
ทำไงอะ
ไม่รู้อะทำไมเธอหัวสีทองอะ
ฉันแอบไปโกกผมมาล่ะ
เอา
ฉันอยู่บนหัวเธอ
จะยืนบนหัวฉันนี่ ช่วยกันคิดก่อนอุ้ยเธอไปแล้วเหรอ
ไม่เธอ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 วิ่งไปเธอไม่รู้อ่ะเธอเธอก็โดนจับสิเธอยังไม่รู้เลยว่าต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ
มีสวิตช์มีสวิตช์มีสวิตช์
ปรับเลย
สังเกตก่อนสังเกต
มีสวิตช์ปรับทางซ้ายกับทางขวาเราต้องหาสองอันเราเจอสวิตช์อันนึงแล้วเราไปได้แล้ว
สวิตช์สวิตช์
สวิตช์อยู่ทางซ้าย
เห็นไหมเห็นไหม
ฉันเข้าฉันเข้าไม่ได้เอือ
เออโดนจับ
เธอต้องสับสวิตช์ก่อนสวิตช์อยู่ทางซ้าย
อ๋อโอเค
สวิตช์อยู่นะนะนะมองมองเล็งสวิตช์ก่อนทางซ้ายวิ่งไปวิ่งไปไหนอะสวิตช์อะไหนอะอ๋อนี่ไงนี่ไง
สับ
เออสับแล้วแล้วไงต่อวิ่งเร็วเอ้
เอ้ ยโอ้ยยังบัวยังบัวฉันโดนจับแล้วตำรวจมันมาฆ่าฉันเร็ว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 
ยโดนจับ เอาใหม่เธอเอาสดรีบกดรีบกดสับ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 ก็ไปสับอยู่นี่นา
เร็วเร็ว สับ ใช่
อ่ะแล้วก็วิ่งระวังเขาจับนะนั่นไงยังบูวิ่งงงงั้นน่ะ
เย้
ดีได้ยังเอ้
กระโดดเธอกระโดด
ไป
ยเขามา
ก่อน
แต่เขามาเขาเข้ามาเนี่ยเธอ
แล้วเขามาแล้ว
ต้องกระโดดเลย
โอ๊ย
เข้ามาแล้วต้องกระโดดขึ้นมาข้างบนเลย
มันต้องกระโดดไปข้างบนเธอต้องเธออย่าเขย่าหน้าจอสิเธอเล่นไปเธอเธอสนุกเกินไปนะเนี่ยเชอพานี่
เย้ เบ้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 
ใจเย็นๆอย่าไปล้อเขาก็เป็นตำรวจเชียวนะ
เธออย่าทำแบบนั้น
เขาจับเราไม่ได้หรอก
เขาจะจับเธอข้อหาเบี้ยเบี้ยเบี้ยนี่แหละดูสิกระโดดขึ้นไป
ตำรวจที่ใส่ไม่ดียืนตด
เขาตดจริงๆแล้วน่ะ
เขาอ้วนเท่าคาร์บิคอนเลย
อะไรอ่ะนี่สวิตช์อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรสวิตช์นี่ไง
กดล็อกกดเข้าไปใกล้ๆดิ
เฮ้
เธอสับ
ย
ยังไงอ่ะเธอไปกดดิ
เรา เราตกตรงไหนเนี่ย
รู้อ่ะเขาให้กดตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กดตรงนี้เขาให้กดตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่ม
ฉันไม่ชอบทรงผมเธอเลยยังบูทรงผมเธอเหมือนฝรั่ง
ี ทำไมหน้าเธอเหมือนคานาโอะแต่ใส่ชุดสีส้มล่ะ
ไม่รู้
มองไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะไหนไหนเจะพากดยังอ่ะ
อุ้ยไปซ้ายหรือขวาดีอ่ะ
ฉันขอลองกดน้ำอันนี้เฮ้ยทำไมมันอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
Purity Training เนี่ยเหรอ
ฉันลองดื่มน้ำสิ
เขาหิวเหรอ
ฉันได้พลังมา
แต่ก็ได้
เฮ้
โอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วเลยอ่ะ
ยเฮ้ยเฮ้
อุ้ยได้พลังมา
ยอย่าลืมกดกระโดดด้วยนะ
อุ้ยวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ยวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
อย่าลืมกดกระโดดนะ
กดอยู่โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
พลังอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อย่าลืมเซ็กเซ็ก
โอ้ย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 สนุกอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย
ฉันตาย
โอ้ยจะตายโอ้ฉันจะถึงอยู่แล้วอ่ะโอ้ยสนุก
โถ
ฉันก็เหมือนกันไอ้ตอน
อ่ะสนุกอ่ะ
สนุกอ่ะ
นี้เรายังวิ่งเร็วอยู่
เอาเร็ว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 จู
ตุ๊ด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 
้ เฮ้ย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 
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหมือนโซนิกเลยตุ๊ดตุ๊ด
ดูปลา
ใช่เหมือนโซนิกเลย
อืม
จิ้วจิ้วจิ้ว
ฉันคือซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมน
อุ้ยหมดยาฉันหมด
ยาฉันยังไม่หมด
หมดยังหมดยัง
อีกนิดเดียวเย้เย้ยาฉันหมดพอดีฟ
เฮ้ยทำไมเธอ
โอู
ด
เธอเก่งจังเลยอ่ะ
้
ฟูดเขียวเลย
ยืนยืนรอยืนรอยังบูก่อนยังบูอยู่ไหนยังบู
กระโดดมาอยู่เป็นลิงเลยเนี่ย
ไหนอะหันไปดู
อูอาอูอาอูอาอูอีอูอีอูอี
อุ้ย
ว้ายอยู่ตรงไงพี่ยิว
ป้าวันหลังป้าต้องจ่ายเงินในเซเว่นด้วยนะเนี่ย
อ้า
ใช่
มันเสียเวลานะเนี่ยโดนจับขนาดเนี้ยเนี่ย
ใช
ไม่น่าเชื่อแค่ยืนกินไอติมในเซเว่นเอง
่
ไม่เธอไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเขาจับเธอเลย
ก็เดี๋ยวฉันเอามาให้ฉันไม่มีเงินไง
เฮ้ย
โอ้โหข้างล่างนี่สูงมากเลย
ไหนยังบัว
ฉันวิ่งมาอยู่ยากเหลือเกิน
<laughs>
ฉันแต่ฉันผ่านได้นะ
รอก่อนต้อง
ทำไมแป๊บซี่นะมันเร็วจังเลย
เออ กิน
แป๊บซี่ไฟฟ้าช็อตของคุณตำรวจเหรอ
กินน้ำไปสิ
พอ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 มันหมดแรงใช่ไหมคือตด สีเขียวมันฟูดออกมาเลย เฮ้ยกระโดดจังมือกระโดดต่อยต่อยอยู่นู่น
ยังไงยังบูกระโดดต่อยๆอยู่นั่นน่ะเย้ยังบูมาแล้วไปขึ้นปีนปีนขึ้นไป
เย้
น่าจะไปทางนี้แหละปีนปีนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
มีปีนอีกจะไม่กล้าไปเลยนะเนี่ยเพราะแบบนี้น่ากลัวมาก
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะเจาะ
นี่เรามาถึงอะไรเนี่ย storeroom อ๋อห้องเก็บของ
สัง เฮ้ยสังเกตก่อนมีอะไรต้องไปทางไหนอะไปทางไหนอะยังบู
เรามาดูในห้องเก็บของก่อน
เข้าไปในห้องเก็บของอะไรมีปุ่มอีกแล้วอะ
ปุ่มอะไรอะไม่กล้ากดอะ
กดไปเลย
ไม่เอา
เอ้าไม่ไม่กดแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะไม่เหรอ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรให้ขึ้นไป
นั่นไง อะไรอะ
ฉันเอาบันไดออกไปได้ไหม
อ้าวมันเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย
แล้วยังไงต่ออะ
ฉันถือบันไดออกมาข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าให้หาเนี่ย find a ladder ให้หาบันไดแล้วบันไดมาวางตรงนี้
เขาให้ drop อะไรอะ
นี่
ไหนอะ
ถือไม้ยังมาวางตรงนี้นี่
วางไงวางไงอะ
เนี่ยวางตรงนี้แล้วปีนขึ้นมาข้างบนใช่ไหมข้างบนมีช่องแอร์
เฮ้ยมีผีช่องแอร์เปล่าอะ
ไม่มีหรอกหนังเก่าหนังโบราณมากเลย เอาปีนขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไปขึ้นไป
ฉันทำไม่ได้อะมัน
ได้สิ
หนึ่งสองสามโอ้
ทำไมมันถึงมองไม่เห็นตัวเอง
ย มันติดอะเธอ
ไม่ติดกระโดดดีๆ
เออ ฉันทำไม่ได้
ใจเย็นๆ
จึ๊บ กระโดดจึ๊บ
นี่ไงฉันปีนได้แล้ว
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
อ่า
นี่ไงยังบูอยู่เนี่ยน่ะฝรั่ง
โอ
เออ้
ย
อุ้ยมีพัดลมอ้าโอ้มีพัดลมเป่าแน่
อุ้ย อุ้ยยังไงต้องหลบหรอ
เธอวิ่งได้ไงอ่ะ
ต้องหลบเหรอ
เฮ้ยเธอเก่งจังเลยอ่ะ
ยังไงอะยังไงอะยัง
เย
พัดลม
บูมาเปล่า
อุ้ยพัดลม้แรงมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ลักกี้จะพารอยังบูด้วย
อี เย่เย่เย่ ปีนไปต่อเลย
เอ๊ะ เธออายุหกขวบทำไมเธอไม่โดนจับไปคุกเด็กอะ ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอื้อ
เอื้อ
สงสัยฉันว่าที่นี่ที่นี่ไม่น่าจะเป็นคุกเลยน่าจะเป็นคุกปลอมเพราะว่าคดีขโมยไอติมไม่น่าแรงขนาดเข้าคุกนะ
น้ำ
ฉันว่าพวกเราฝันไป
โอ้ยทางนี้ไม่ใช่ต้องทางนี้เหรอ
ทางไหนอะ
ยังบูรอฉันด้วยสิ
ต้องกระโดดขึ้นมาตรงตรงท่อนี้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดด
เฮ้ยยังบูอะไรยังบูเธอจะผลักฉันนะ
ฉันไม่ได้ผลักเธอเลย
เฮ้ยมีคนตามมาอีกคนนึงปะ
ไม่มี
ใครนั่นยังบูเหรอ
ใช่เธอหลอนหรือเปล่า
<laughs> ฉันฉันนึกว่าผีช่องแอร์ตามมา
อยู่ไหน
เขาบอกให้ปิดอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะปิดปิดวาล์วตรงนี้เหรอต้องปิดวาล์วตรงนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะ ปิดสิปิดปิดปิดนี่ยังบูเธอไปเดี๋ยวเชฟพาปิดให้อ้
เออ
ตายเลย
ไปไงอ่ะ
ไม่รู้จะรู้ได้ยังไงล่ะเล่นไม่เป็นเนี่ย
ไปยังไงอ่ะ ตาหัว
อ๋อนี่ใช่ต้องกระโดดมาเฉยๆเอง
เอากระโดดไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
เปล่า
เอาปั่นปั่นแบบนี้เหรอ
ฉันปั่นแล้ว
ฉันปิดวาล์วแล้วอ่ะแล้วไงต่อ
เฮ้ย ไม่รู้กระโดดกดฟันเหรอ
เอือก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเละเลยอ่ะ มีวาล์วหลายอันแน่เลยมีวาล์วทั้งหมดสามอันนะเราต้องลงไปดูข้างล่างด้วย
นั่นไงนั่นไง
อีกฝั่งหนึ่งมี
เห็นอยู่แวบๆนั่นไงนั่นไง
เนี่ยเราต้อง
ฉัน
เออ
ปีนบันไดลงมา
ฉันเจอสองวาวแล้วเธออยู่นี่
ฉันเจออีกอันหนึ่งแล้วอยู่ตรงนี้
นี่
นี่ฉันอยู่ฉันอยู่อันที่สองเธอ
อ๋ออยู่ตรงนู้นใช่ไหม
นั่นไง
ใช่ฉัน
ใช่ใช่
ฉันปรับแล้วฉันสวิตช์เรียบร้อย
แต่ฉันกำลังจะไปนะ
ตามมาเร็ว
ฉันต้องสวิตช์อันที่สาม
แล้วอันที่สามอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
อย่าตกลงไปเด็ดขาดนะ
ไปไปไป กดกดทวิตกดกด
สวิตช์
นี่ นี่ แล้ว
นี่แหละคือทางต่อไปที่เราต้องไปอ่ะ
เราไม่ไม่รู้เหมือนกันตำรวจเขาไม่ตามมาแล้วเหรอ
ไงต่ออ่ะ แล้วไงต่อล่ะเธอ
อย่าตามมาเลยฉันกลัว
แล้วไงต่อยังบู
ครบสามอันหรือยัง
ฉันฉันหมุนครบแล้วอ่ะ
ครบแล้วก็ไปสิ
ไปทางไหนอะ
ผ่านแล้วนี่ ไปทางเดิมที่เป็นที่เป็นนี่หันหลังมาขึ้นบันไดมา
อ๋อนู่นนู่นนู่นยังบูยังบูยังบูนะนำไปนำไป
ตามตูดฉันมา
โอ้ย เธออย่าเอามือไปจิ้มตูดเขานะเฮ้ยเฮ้ย
เย่เนี่ยไม่มีไม่มีควันแล้วไม่มีควันพิษแล้ววิ่งมาเลย
นี่ไม่มีควันแล้วไม่มีควัน อยู่ไหนลักกี้
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยนี่มันคุกใต้ดินเหรอหรือว่าคุกอะไรกันเนี่ยทำไม
ใช่ทำไมประหลาดจังเลย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยฉันฉันว่าฉันกระโดดผิดทางหรือเปล่าเฮ้ยฉันกระโดดไปยังไงอะ
ดู ไม่รู้
เฮ้ยกระโดดได้กระโดดได้
เฮ้ยทำไมยังบูไม่นำอ่ะ ยังบูมานำ
ว่าแบบ ตกต่อหน้าต่อตาเลย
<laughs>
มีหัวเราะเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวไปสิเออไปยืนขวางทางเออ
ยังบู <laughs> เธอนำสิยังบูเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
เอออุ้ยข้างหน้าแปลกๆนะเหมือนเป็นลมแรงอีกแล้วเลยอ่ะ
นั่นแหละเอ้ย
อ้าวผู้
เฮ้ย
ใครมา
หญิง
ใครอ่ะ
ยืนอยู่วะ
เฮ้ ยเฮ้ย
I I am not crazy
เฮ้ยเฮ้ยยังบูอย่าลืมกระโดดนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหนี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 
อย่าลืมเหมือนไอซ์สเก็ตเลยอ่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
อย่าลืมกระโดดด้วยนะ
กระโดดแล้วกระโดด
สนุกอะสนุกสนุก
สนุกเหมือนไอซ์สเก็ตเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าย
ตายเลย
อ้ายอ้ายอ้ายอุ้ยถึงแล้วดึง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 
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยยังบูรอด้วยรอรอด้วยเธอพาหล่น
ทำไมเธอตกล่ะ
หนูดีหล่นหนูดีหล่นรอก่อนรอก่อนรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยแม่ลองขนมาเยอะเฮ้ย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 
อุ้ยหูมาเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาเร็วเร็วกว่าแสงอุ้ย
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ต้องต้องกระโดดตรงแบบสีเหลืองอ่ะพอสีเหลืองปุ๊บเธอกระโดดไปเนี่ยจะไปละเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
โอ๊ย ตำรวจตดเหม็นยังตามมาไม่ทันหรอก เรายังมีเวลาเหลืออยู่เยอะ โดดไปโดดไปเนี่ยตกอีกอะ
อ๋อเมื่อกี้มันปัดเลยอ่ะ
ใช่เธอต้องกระโดดตอนพอสีเหลืองปุ๊บปุ๊บเธอกระโดดตั้งสมาธิให้มั่น ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มือตึงดึง กระโดดเอ้ยตรงนี้ต้องแบบต้องไปมุมอ่ะต้องริมริมอ่ะริมริมแล้วค่อยกระโดดเธอต้องริมริมแบบว่ามันกว้างมากริมเออเอาเลยริมก่อนอีนั่นแหละนั่นแหละนั่นแห่ละริมริมเธอต้องริมริมแล้วค่อยกระโดด
เออ นี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตำรวจยังตามมาไม่ทันเชอพาต้องสู้ เชอพาต้องสู้เก่งมากเชอพากระโดด เฮ้ยสุดยอดเลยเชอพา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยยังบูรออยู่เปล่ายังบูเย้
เย
เย้
้
ยังบูยังบูยังไงต่ออ่ะ
ฉันมาแล้วฉันไม่รู้กันอันนี้เหมือนเราต้องบินขึ้นไปเลยหรือเปล่า
เราจะบินได้ยังไงเราไม่มีปีก
กดกระโดดแล้วตู้
นี่ไง
ยังไงอะ
แล้วก็ลงท่อตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ตู
ทำไม
เฮ้ย้
นี่ลงท่อตรงนี้ลงมาเลย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงนี้มีท่ออยู่ตรงนี้ว้ายหัวฉันโอ้ย
หลุมดำมาเหรอตรงหลุมดำมาเหรอ รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย
โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยข้างหน้าใครอะกุ๊ก
แม่ต้อง
ใครอะ
เชฟ
อืมที่นี่ไม่มีเนื้อเลยสับเนื้อมา
อุ้ย
สับเนื้อมา
อุ้ยเชฟ เชฟทำไงทำไมมีพลังด้วยเชฟคุณ
เอ้ยเชฟ เขาไม่ใช่เชฟเขาเป็นแต่อุ้ย
เออโอ๊ยคนนี้เขายิงเลยสิฉันด้วยเชฟอะ
เชฟแกลี่
เชฟ
เฮ้ยปืนบาซูก้า
ไหน
นี่ไงนี่ไงหยิบปืนยิงเขาเหรอ
นี่แท็กเลย
อุ้ยอุ้ย
ยิงเขาเลยย่าย่าย่าเอือ เอือ
เราเป็นนัก
เฮ้ยมีปืนบาซูก้าด้วย
ปืนสับปืน
ยิงไงอะ
ยิงยิงเชฟยิงเชฟ
ยิงไงอะ
ไม่รู้ สรุปเราเป็นโจรแบบนิสัยไม่ดีเราเรายิงเขาด้วยเหรอเอ้ยยิงเขายิงเขาเชฟพา
ย่ายิงเขายิงเขา
เชฟพายิงเขาอุ้ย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 นี่นายใช้ใช้กระทะฟันหัวแฉะเลยโอ้ เชฟพา
ยิงไงอะไม่เห็นมีให้ยิงเลยเอ้ย
ป๊าป๊าเขาใช้กระทะ ฟันหัวพวกเราอ่ะ
นี่ไงปืนแบบ
อ๋อเราคลิกเราคลิกที่ตัวเชฟก็ได้
คลิกที่ตัวเชฟนั่นไงยิงโอ้อะไรปืนผลไม้เหรอ อะไร
ใช่
อะ
เราคลิกที่ตัวเชฟเลย
มีทั้งแอปเปิ้ลเขียวกล้วยสับปะรด
เอ้ยมันอะไรเนี่ยมันกล้วยแอปเปิลส้มสับปะรดเฉย
โอ๊ย
เย
โอ๊ยฉันโดนอีกแล้ว
เลย
้เราชนะแล้ว
โอ๊ยเรายังไม่ชนะเลยช่วยด้วย
เออเออ เธอยิงเธอยิงเธอยิงเชฟยิงยิง
ยิงกดกดคลิกคลิกยิงยิงเชฟ
ยิงยิงยิง
กดคลิกคลิกที่เชฟ
โอ้ นี่มันเป็นแบบโจรกระจอกหรือเปล่าเดี๋ยวใช้ปืนผลไม้ยิง
อ้า เย้ชนะแล้วไม่กี่เชฟตัวระเบิดเลย
จริงเหรอ
อ้วน
ผ่านแล้วไป ต่อ
ไปไงต่ออ่ะ
มานี่เร็ว
ฉันถือปืนไป
เฮ้ยถือปืนไปทำไม
ยิง
นี่มันทหารถือ
ยิงหัวเต็มเต็มเลย
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกไหนพูดสิ
<laughs>
ไหนพูดที่เจอปลา
เฮ้ยฉันไหลตกลงไปข้างล่างเลยอ้า
ว้า
เออ อ๋อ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 
โอ้ย
โอ้ย
ว
โอ้ย
อุ้ยทำไมมันมันมันถึงดู adventure ขนาดนี้
ถ้าเราออกไปได้เราต้องไปหาหมอซะหน่อยนะดังน่าจะหักแล้วนะเนี่ย
ใช่ ใช่ดั้ง ดั้งฉันจะหักแล้วเนี่ยสงสัยไปหาที่นี่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงเขาบอกทางออก
นี่ไง exit
นี่ไงทางออกออกยังออกยัง
แต่แต่เธอแต่เธอละแต่เธอยังเฮ้ย
เฮ้ยเธอเธอพัดลมพัดลม
เฮ้ยระวังนะข้างบนมี
เลเซอร์
เฮ้ยมีเลเซอร์ด้วยนะ
เลเซอร์นะ
เฮ้ยหลบหลบ โอ้โห
โอ้
นี่มันแบบนี่มันคุกอะไรเนี่ยอย่างกับคุกสวิตเกม
ย
ดูทางดูทางโอ้โห
ผ่านมาได้แล้ว
เฮ้ยจะพาแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยระวังระวังเย้
เย
เย้วู
้
้
ยังบุยนะ
เฮ้ยเธอพาเล่นรอบเดียวผ่านเลยอะเก่งอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
อะไรเนี่ย
เธอเธอเธอซูดเธอซูดจมูกทำไม
โอ้
เธอซูดน้ำลายทำไมเธอซูดจมูก
ย ฉันว่า
แต่ว่าเราต้องไปหาการ์ดมาเปิดประตูนี้นะ
ไม่อะฉันจะขึ้นไปบนบันได
เธอจะขึ้นไปบันไดทำไมอะ
นั่นไงมันมีสวิตช์ไฟอีกแล้วทำอะไรอ่ะ ถืออะไรมาถือยังบูเนี่ยเชอพาถืออันนี้มาเขาให้ drop ไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไปเอามาไปเอามา โหเชอพาแบบเล่นไปด้วยนั่งโยกตัวไปด้วยนึกว่าเล่นแบบสามมิติ <laughs> เฮ้ยยังบูอ้าว ยังบูช่วยหน่อยสิ
อ้าวตกเลย
อ้าว
เออ
โถยังบูนี่
แล้วเหล็กตกไปข้างล่างทำไงอะ
ไม่รู้สิทำไงเอาอันใหม่เหรอ
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วมันตกลงไปทั้งสองชิ้นแล้ว
ต้องกดเลสเรียต้องกดรีไอ respawn เนี่ย respawn เนี่ยแล้วมันจะมาใหม่
เอ้ยตกไปแล้ว
กดอะไรอ่ะ
กดไอปุ่มสวิตช์ที่อยู่ข้างแล้วมันจะมาใหม่
ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
สีแดงเมื่อกี้
ไหนอะอยู่ไหนอะนี่ไงนี่ไง
เนี่ยฉันวางได้แล้วอันนึงเนี่ย
กดกดกด ก็ต้องวางกี่อันอะ
อ้าวฉันกดแล้วอ่ะมันเอา
นี่ไงมาแล้วไง เอาไปใหม่เอาไปใหม่
เอาไปใหม่ต้องค่อยๆวางอันนี้คิดว่าเหมือนเกมเลโก้เตอร์ติสนะ
เฮ้ย
เอ้ยมันทำไมมันตกอ่ะ
มัน มันต้องวางขอบขอบ
เธอเธอต้องวางขอบขอบสิ
มันต้องวางขอบขอบหรือเปล่า จับใหม่จับใหม่
เนี่ยเห็นไหมฉันก็วางได้แล้วสองอัน
อืม เอ้ยยังบูก็เก่งนะเนี่ยไหนเอ้ยยังวางได้ยังเฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้วอันนึง
อันนึง
แล้วเราก็เดินข้ามไปวางอีกอันนึงเลยนะ
เจ้าพาต้องเอาอันเก่าไปวางเหรอระวังนะเจ้าพา
ไม่ใช่เอาอันใหม่ไปวางสิ
เอ้ยไม่เชอพาเขาใช้อันเดียว
เหรอ
ใช่เขาใช้อันเดียวแล้วก็วาง
เฮ้ยฉลาดอ่ะ
ฉลาดไหมล่ะ
เอาแล้วขากลับทำไงอ่ะ
เอามีขากลับด้วยเหรอ มันมีขากลับด้วยเหรอ
เดี๋ยวเธอจะแบกไปไหน
<laughs>
อุ้ยข้างนอกมีหุ่นยนต์
เอาไงอะ
อ้าตำรวจ ฉัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อนสิใจเย็นๆเอาไง
เขาบอกว่า shoot the arm แน่
เฮ้ยยิงเหรอยิงยิงยิงเอ้ยมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยิงยิงยิง ยิง
โอ้
นี่แน่นี่แน่โอ้โ
ยเต็ม
ยิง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 
หยิงยิง ยิง ยิงกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ยิงที่แขนเขายิงที่แขนเขา
ยิงที่แขนเขาบอกให้ยิงที่แขนอาร์มอาร์มอาร์มแขนนี่นะนี่นะเฮ้ยเธอไปหน่อยเธอไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยแขนแขนเธอพา
ยิงที่แขนยิงที่แขน
ยิงที่แขน
โอ้ยฉันจะตายแล้ว
เธอวิ่งหนีไปก่อนเธอวิ่งหนีโอ้
โอ้ ยเอือฉันตาย
ย โอ้ยกลายเป็นหุ่นตายอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวฉันจะมาเกิดจุดนี้เลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นนะเตรียมตัว ระวัง ยิงยิงที่แขนยิงที่แขนเขา
โอ้มีเบอร์เกอร์ด้วย
เฮ้ยเธอยิงที่แขนเขา
เธออย่าไปอย่าไปใกล้ๆเขา
เธอยิงที่แขนเขาโอ้โห เฮ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากยากอย่าไปใกล้ๆเขานะ
ยากยากยาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาบอกโอ้โหรัวปืนบาซูก้าเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยเอ้ยโอ้ ดูสิทำไม
คลิกที่คลิกที่แขนเขาไว้
คลิกที่แขนเขา
แล้วตัวเราก็วิ่งไว้อย่าหยุดนะ
เชื้อพาวิ่งไว้
รักษาระยะไว้
เชื้อพาเข้ามาแล้ว
เย่แขนแขนขาดแล้วข้างหนึ่ง
ฉันยังไม่แขนขาดเลย
ยิงที่แขนเขาไว้คลิกที่แขนเขาไว้
ยิงที่แขนยิงที่แขนยิงที่แขน
ยิงข้างหนึ่งให้ขาดก่อน
โอ้โห
ใกล้แล้วข้างหนึ่งจะขาดแล้ว
เก่งแล้วถอยถอยรักษาระยะห่างไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีก่อนเชื้อพา
เออให้มันห่างไว้รักษาระยะห่างไว้
เออ ถอยหลังถอยหลังแล้วก็ยิง
ยิ่งห่างเขายิ่งทำอะไรเราไม่ได้
เอ้ ย
แขนข้างหนึ่งแตกแล้ว
เร็วเร็วเร็วอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เก่งลูก อีกข้างหนึ่ง
เก่งมากเชียร์พา สู้ไว้สู้ไว้ โอ้โอ้โอ้
ใช่เขาขาดข้างหนึ่งแล้วตอนนี้เขาอ่อนแอแล้วอย่าอยู่ใกล้เขาก็
เร็วเร็วเร็ว
เออฉันตาย
พอ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงใหม่นะสนุก
เอาใหม่เอาใหม่
เราอย่าอยู่ใกล้เขาเราอยู่ห่างๆเขาไว้
เราต้องถอยหลัง
โอ้ ตำรวจเหลือสองมือเองอ่ะฉันต้องยิงใหม่เลยอ่ะ
ยิงใหม่ต้องยิงใหม่ต้องยิงใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรง่ายลูก เย
ยิงให่ม่ยิงใหม่เรื่องที่แขนถอย
ของยังบูตายแล้วเหรอ
เชียร์พาต้องต้องต้องวิ่งหนีด้วยเขาวิ่งมาใกล้แล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลย ยิงเลย
ยิงเลยอ้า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 ย เข้ามาแล้วแม่ช่วยหน่อย
ถอยไว้ถอยไว้ ถอยไว้วิ่งหนีมาไกลๆ
แม่เป็นแม่แม่เป็นแม่ช่วยหนูหน่อย
ไอ้แม่จะช่วยยังไง
ถอยไปแล้วถอยไป
ถอยถอยถอย
ตามฉันมาตามฉันมาอย่างนี้แล้วยิงแขนเข้าไปอย่าฉันวิ่งนำ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ถอยมาถอยมาตรงนี้ถอยมาตรง
แขน
เอ๊ะ
นี้
หนึ่งแตกแล้ว
มาตรงนี้มาตรงนี้ถอยมาตรงนี้
ตรงตรงไหนถอยไปตรงไหนอะ
เออมานี่มานี่ตามฉันมายิงแขนเขาไว้
เชื้อพา เชื้อพาถอยด้วยอะ
นั่นแหละเก่งเก่งลูก
ยิงแขนยิงแขน
ยิงแขนเขาไว้ยิงแขนเขาไว้
เอาเร็ว
นั่นแหละหมุนไปวงกลมไว้มาตรงนี้มาตรงนี้
เยอะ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 เฮ้ยเชื้อพาสู้เขา
ใช้พื้นที่ให้คุ้มใช้พื้นที่ให้คุ้ม
เฮ้ยเขาเข้ามาใกล้แล้วเชื้อพายิงเร็วยิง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 
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก หลังติดกำแพงแล้วถอยไปก่อน
ยิงยิง
ถอยไป มานี่มานี่มาตรงนี้
เอ้ย โอ้ยเอาส้มเอากล้วยมะละกอไปสู้จะสู้ได้ไหมเนี่ย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
สู้ได้สิเขาใช้พวกเตะแล้วก็
ยิงแขนยิงแขนไว้
เฮ้ย
แล้ว
ยิง
ยิงแขน
ก็มา
แขนไว้
ยิงแขนเย้
เย้
เฮ้ย
เก่งมาก
ปืน
นี่ไงปุ่มตำรวจ
เฮ้ย ใช่มีรถตำรวจด้วย
เฮ้ยเราจะเราจะนั่งรถตำรวจไปเหรอ เฮ้ย
เธออยู่ไหนอ่ะเธอ
ยังบู
ฉันอยู่ในรถล่ะ
นั่งเร็ว เธอนั่งเร็วเธอนั่งเร็ว
นั่งแล้ว
นั่งไงยังบูนั่งอยู่เอาไงขับไปเลยเหรอ
ปูมเย
แมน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 
้ และแล้วเราก็หนีออกจากคุกได้นะ
อันนี้ออกมาแล้วเหรอ
ใช
เราก็ค้นพบอิสรภาพแล้วเนี่ยกลับวงเวียนใหญ่กันเถอะ
่
วันหลังห้ามขโมยไอติมเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ได้ขโมย
ฉันยังได้ปืนบาซูก้ายิงเธอเลย
อ้าว
ไม่ได้ขโมย
รถน้ำมันหมด
อ้าว ทำไมอะ
ตามฉันมา
ยังไงอะ
เธอเธอเธออยากกินผลไม้ใช่ไหมฉันอยากฉันจะยิงแล้วเธอคอยรับนะ
ไป
เธอพานี่นี่นี่เธอ
อ้าวเอาเอาไปมะเขือเทศ
เธอไม่ทิ้งปืนเหรอเธอถือปืนมาตลอดเลยเหรอ
มะเขือเทศลอยฟ้าแล้ว
เฮ้ยตรงนี้บันไดด้วยแหละ
ยังไงอะ
นู่นไงมะเขือเทศ
นี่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 มัวแต่ยิงปืน
แฮมเบอร์เกอร์
ไปทางไหนอะ
มาตรงนี้
เนี่ย
กระโดด
เออ
เขามีชุดให้เราเปลี่ยนไหมเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นนักโทษไง ข้างบ้านต้องสงสัยแน่เลยดูสิ
ไม่เป็นไรเราบอกว่าเราแต่งเป็นคอสเพลย์นะ
อืม อืม
ฮะเอาจริงเหรอ
คอสเพลย์เป็นโจรเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> บ้านนี้เป็นครอบครัวประหลาดนะเนี่ย ไปยังไงต่ออะ
กระโดดขึ้นตรงนี้
ไปสิ
ฉันมองไม่เห็นเลย
นั่นน่ะสิทำไมมันดูแบบมืดๆ
นี่ไงข้างหลังหันหลังมาสิ
ทันทันละ
หันหลังเออ
เอ้ยนั่นไงยังบูอยู่นั่นไง แล้วไปไหนต่อเฮ้ยแล้วคนเมื่อกี้ที่เขาแหกคุกมากับเราอ่ะเขาไม่
เออ
ก็
ตามมาเหรอ
เขายังชนะตำรวจไม่ได้หรอก
<laughs> หรือว่าเขารอเรา
ฉันขึ้นมา ฉันขึ้นมาบนฟ้าแล้ว
แล้วยังไงอ่ะ
เธอตามมาเร็ว
มีเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไหน
ไม่มี ฉันยังไม่เห็นเลย
ตรงข้างบนหรือเปล่า
เธออยู่ไหนเนี่ยเธออยู่ไหนอ่ะ
โอ้ฉันกระโดดตกลงมาข้างล่างเลย
เอา
เออ
เธอรอก่อนนะ
โอเคฉันงั้นฉันขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนมีตำรวจ
เฮ้ย
Siren Head อัดหน้าเนี่ยก็กดติดตามหนูด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายยิงบาซูก้าเต็มหน้าเลยอัดหน้าเธอเลย